กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคิววันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ ต้องเรียกได้ว่าในช่วงนี้ผมตัวเกมเนี่ยก็จะมีการปล่อยกิจกรรมครับผมที่ใช้ ซี พี น้อยๆ แต่ทว่ามีโอกาสในการได้รับในส่วนของตัวปืนระดับ Epic และก็ระดับ Rare ขึ้นไปผม ก็ยกตัวอย่างเช่นนะผมในกิจกรรมขุดเหมืองก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะกดเพียงแค่หนึ่ง ซี พี เท่านั้นผมแล้วก็จะได้ปืนในระดับ Epic ก็มีโอกาสที่มีหลายคนเนี่ยได้เยอะกันมากๆเลยผมก็เรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยกิจกรรมมาเยอะมากสำหรับคนที่มี ซี พี น้อยช่วงนี้ก็น่าสนใจมาก แล้วก็ในตอนนี้ก็มีกิจกรรมตัวใหม่เข้ามาเลยผมกับกิจกรรมฝากกับดักลุ้นรับปืน เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด skin Epic ครับผม ก็เรียกได้ว่า skin ตัวนี้เนี่ยมันเป็น skin ที่เคยมาก่อนหน้านี้แล้วผมแต่ก็กลับมาขายให้อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น skin New Year ก็คือ skin ปีใหม่ ในการเล่นกิจกรรมตัวนี้ผมแน่นอนว่าเราก็จะเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่ง ซี พี เหมือนเดิมในการสุ่มหากล่อง ก็จะทำการเปิดในส่วนตัวรังผึ้งแน่นอนว่าการเปิดเนี่ยยิ่งเปิดมากขึ้นก็ยิ่งใช้ ซี พี มากขึ้นแต่ในการเปิดช่วงแรกๆเนี่ยสักห้าครั้งแรกสิบครั้งแรกเนี่ย ซี พี มันจะใช้น้อยมากผมก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการเปิดแล้วก็ได้ตัวปืนค่อนข้างสูงมากนะเพราะว่าจากข้อมูลที่พี่ลิงไปเก็บมาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยกดเพียงแค่ห้าสิบ ซี พี บ้างหนึ่งร้อย ซี พี บ้าง สองร้อย สามร้อย ซี พี บ้างปืน Epic เนี่ยก็โผล่มาเยอะจัดๆจนแทบจะเรียกว่าล้นในส่วนของตัวกลุ่มเฟสหลักนะเพราะฉะนั้นพี่ลิงก็จะลองมาเปิดในส่วนตัวกิจกรรมนี้ดูดีกว่าว่าในเรื่องของพี่ลิงเนี่ยจะลงประมาณสัก หนึ่งพัน กว่าๆแล้วกันนะว่า หนึ่งพัน ซี พี นี้เนี่ยมันจะมีโอกาสได้ปืนเนี่ยจริงหรือเปล่าอ่าแต่ต้องย้ำว่าในการเปิดเนี่ยมันก็อยู่ที่ดวงของเพื่อนๆแต่ละคนในการเปิดหาด้วยนะแต่ส่วนมากเนี่ยประมาณสักห้าร้อยเนี่ยก็น่าจะเตรียมออกกันเยอะแล้วล่ะสำหรับปืนระดับ Epic กระบอกใหม่ แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดกันผมตอนนี้เนี่ยสังเกตว่าซ้ายบนสุดของจอเนี่ยมันจะมีเหมือนกับสัญลักษณ์ที่เป็นตัวลำโพงมาใช่ไหมก็ถ้าเกิดเรากดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นการทำแบบสำรวจของตัวเกมครับผมใครอยากให้เกมพัฒนาไปทางด้านไหนอยากให้เกมเนี่ยเด่นด้านไหนหรือว่าอยากให้สายฟรีเนี่ยดีขึ้นขนาดไหนหรือสายเติมอยากได้อะไรก็เข้าไปคอมเมนต์กันได้ผมแล้วก็ทำการผลโหวตถ้าเกิดว่าผลโหวตไหนที่หลายคนเนี่ยเลือกกันเยอะๆแน่นอนว่าตัวเกมเนี่ยก็จะมีการพัฒนาแล้วก็อัปเดตให้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปทำแบบสำรวจกันด้วยนะเพื่อให้เกมของเราเนี่ยพัฒนาแบบดียิ่งขึ้น เอาละกลับมากันที่กิจกรรมใหม่กันต่อเลยผมซึ่งในคราวนี้เนี่ยปืนระดับ Epic จะมีสามกระบอกก็จะเป็น ak หนึ่งเจ็ด แล้วก็ตามต่อด้วยปืน lk24 ผมที่เป็นลาย Tiger แล้วก็จะมีปืน xpr ห้าสิบ ด้วยผมซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีทั้งสามกระบอกนี้ตอนเลือกตึกเริ่มต้นก็แนะนำว่าควรจะเลือกทั้งสามกระบอกนี้ผมที่เป็นระดับ Epic ก็ยืนยันไปเลยนะ ตอนเริ่มต้นมาเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีในส่วนตัวช่องรังผึ้งที่เรากดเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสามสิบช่องถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเปิดช่องครบตามจำนวนที่กำหนดปุ๊บสังเกตว่าด้านขวาล่างเนี่ยมันจะมีในส่วนตัวโบนัสครับผม โบนัสตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้ของรางวัลเพิ่มเติมเมื่อเราเนี่ยกดปลดช่องถึงตามกำหนดเอาไว้ ถ้าเกิดว่าเรากดครบ สามสิบ ช่องของรางวัลทั้ง สาม อย่างนี้เนี่ยก็ confirm ว่าได้ทุกชิ้นแบบแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นของเนี่ยมีการล็อกการันตีอยู่แล้วว่าไม่มีเกลือผม ถ้าเกิดว่าถึงจำนวนที่เขากำหนดเอาไว้ ยังไงก็ได้ของระดับ epic ทั้ง สาม ชิ้นนี้นะ แต่ราคาของตัวการเปิดครบ สามสิบ ช่องเนี่ย อันนี้พี่ลิงก็ไม่ค่อยแน่ใจ เห็นเขาบอกว่าใช้ประมาณ สามพัน กว่า ซี พี หน่อยๆในการเปิดครบหมด ก็อยู่ที่ดวงในการเปิดหานะ เพราะฉะนั้นเราก็มาเริ่มเปิดกันดีกว่านะ โดยการเปิดแต่ละครั้งครับผมเราสามารถเปิดได้สูงสุดทั้งหมด ห้า ช่องด้วยกัน ผมจะกดตำแหน่งไหนก็ได้ เริ่มตำแหน่งไหนก็ได้ แต่เมื่อเริ่มไปแล้ว ช่องที่เราจะกดต่อได้เนี่ยจะต้องเป็นช่องที่ติดต่อจากช่องถัดไปผมอย่างเช่นพี่ลิงกดล่างสุด ต้องกดเลือกหนึ่งในสามอันที่ต่อจากข้างบนนะครับผมก็อย่าลืมเพื่อนๆเลยว่าเราจะเลือกช่องไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีสูตรตายตัวหรอกว่าช่องไหนมันจะมี item นะมันอยู่ที่ดวงล้วนๆเลยนะโดยพี่ลิงจะกดเล่นๆสัก ห้าอันก่อนหรือหกอันเดี๋ยวดูก่อนดีกว่าครับผมน่าจะ อืมออกมาทางด้านซ้ายหน่อยขึ้นบนหน่อยขวาหน่อย ไปตรงกลางอีกหนึ่งอ่ะเปิดได้สูงสุดทีละห้าครั้งแรกห้าครั้งแรกเนี่ยจะใช้อยู่ประมาณห้าสิบหก ซี พี ผมอันนี้ก็ถือว่าไม่เยอะนะห้าสิบหก ซี พี มีของ rare สามชิ้น ถ้าเกิดว่าอัตราส่วนในการได้ของเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสักเกือบเกือบ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเลยผมในการกดครั้งแรกก็ถือว่าโว้ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆในการได้ปืนระดับ epic เนี่ยพี่ลิงว่าแนวโน้มที่จะได้เนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงมากอันนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนส่วนใหญ่กดไม่กี่ครั้งเนี่ยมันก็ได้ปืน epic โผล่มานะแต่ปัญหาก็คือมันจะโผล่มาเป็นกระบอกไหนหรือจะมาหรือเปล่านี่ไง อ่าบอกเลยครับผมกิจกรรมนี้เด็ดจริง อัตราการได้เยอะมากกดห้าครั้งแรกนี่ไงทุกคนมาแล้วหนึ่งกระบอกครับ lk24 ครับผมอืมเป็นลาย tiger อ่ะตอนแรกครับผมก็สวยงามไปนะ เลยเมื่อเราได้ของแล้วผมเหมือนเดิมว่าอย่าลืมเข้าไปออกแล้วก็กดรับในช่องของตัวจดหมายครับผม อันนี้ก็คืออย่างที่พี่บอกเลยว่าในการได้ item เนี่ยดวงล้วนๆจริงๆนะเกมไม่มีล็อกแน่นอน confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมเพราะฉะนั้นกิจกรรมตัวนี้แนะนำเลยใครเป็นสายงบน้อยอยากจะสุ่มหาปืน epic สามกระบอกนี้มีโอกาสได้ค่อนข้างสูงมาก confirm จากที่พี่ลิงเปิดให้ดูสดๆเลยไม่มีการล็อกทั้งนั้นแล้วก็ข้อมูลจากที่ลิงเนี่ยได้มาจาก Facebook กลุ่มหลักด้วยนะก็มีคนเปิดได้กันเยอะมากๆภายใน ห้าถึงสิบ ครั้งแรกก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่อยากจะสุ่มหาปืนในราคาที่ ซี พี เนี่ยย่อมเยาที่สุดนั่นเองนะก็คร่าวๆประมาณนี้ผมสำหรับกิจกรรมตัวใหม่เรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยกิจกรรมคุ้มมากๆสำหรับคนที่มี ซี พี น้อยนะทั้งสองกิจกรรมตัวใหม่ก่อนหน้านี้ด้วยนะ แล้วก็เสริมอีกนิดนึงผมสำหรับคนที่เกิดห้าครั้งแรกเนี่ยไม่ออกและอีกห้าครั้งเนี่ยเสีย ซี พี ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ลิงจะกดให้ดูผม สำหรับอีกห้าครั้งต่อมาเนี่ยก็จะเสีย ซี พี เนี่ยประมาณเอาหายหมด เสียประมาณเกือบเกือบสองร้อยห้าสิบครับผมรวมง่ายๆคือกดสิบครั้งแรกใช้ประมาณสามร้อยกว่า ซี พี หน่อยๆอ่ะก็จะมีโอกาสลุ้นสิบครั้งซึ่งพี่ลิงก็มองว่ากดประมาณสักสิบครั้งเนี่ยกำลังดีนะถ้าเกิดว่ามาก็ถือว่าคุ้มแล้วผมแต่ถ้าเกิดว่าสิบครั้งไม่มาเนี่ยอันนี้ก็แนะนำว่าอาจจะเป็นทางเลือกเลยว่าเฮ้ยเราจะเอาต่อดีไหมหรือว่าเราจะหยุดพอแค่นี้นะก็อยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆแต่ละคนได้เลยนะ ก็เดี๋ยวพี่ลิงจะลองกดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ เผื่อสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะรู้ว่ามันจะออกอีกซ้ำหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันซ้ำมาสองรอบ epic สองอันนี้คือฮาเลยนะ เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขากดห้าครั้งแรกเขาออกกันสองกระบอกกันรัวๆเลยนะ แต่พี่ลิงว่าไม่น่ามาหรอกเนี่ย ใช่จริงๆด้วยผม ก็อยู่ที่ดวงแล้วผมว่าเราจะตัดสินใจเปิดต่อหรือว่าจะหยุดแค่นี้นะ เพราะว่าครั้งที่สามเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการกดต่อครับผม เราจะต้องใช้เพิ่มอีกห้าร้อยผม ซึ่งกดสิบห้าครั้งก็จะกินประมาณเกือบๆ หนึ่งพัน กว่า ซี พี อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนแล้วว่าจะเลือกแบบไหนนะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวกิจกรรมตัวใหม่ที่แนะนำว่าใครที่มี ซี พี เหลือๆก็อาจจะลองกดสุ่มดูสักนิดนึงนะ เผื่อโชคดีได้แบบพี่ลิงนะ ก็หลายๆคนก็โชคดีได้กันเยอะพอสมควรนะ ก็น่าลุ้นนะที่จะเปิดหานะ และสำหรับเพื่อนๆที่ลองเปิดดูเนี่ย เปิดมาแล้วได้ปืนอะไรก็คอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้ที่ข้างใต้ description นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเราก็มาลุยกันสักนิดนึงดีกว่า ไหนๆก็ได้มาแล้วกับ lk24 ที่เป็น skin Tiger นะ ไปเราไปลุย gameplay ในการเล่นกันดีกว่าผม โดยตัวปืน lk24 พี่ลิงใช้เนี่ย พี่ลิงจัด loadout ของตัวหลอดไฟนะ ก็คือเป็น loadout setting เริ่มต้น ก็จะแบบเน้นสำหรับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่ เอ้ย เดี๋ยว โอ้โห เกือบแล้วเมื่อกี้ <laughs> มัวแต่พูด เออ เนี่ยต้องอย่างนี้สิ ให้ได้ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ทำการทดสอบผมก็เลยใช้ loadout ที่ตัวระบบเนี่ยเซตมาให้ก่อน ก็เรียกได้ว่าเป็น loadout ที่เล่นง่ายอยู่แล้วนะ lk24 ใน patch นี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่าเป็นปืนที่อยู่ในระดับกลางๆแล้วกันนะ ไม่ได้โดดเด่นเป็นพิเศษ แต่ก็ไม่ได้แย่ผมถือว่าใช้งานได้ดี แต่ก็อาจจะมีปืนอื่นที่มีความสามารถที่แอบโดดเด่นกว่านิดหน่อย แต่โดยรวมเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่การใช้งานของเพื่อนแต่ละคนว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนนะ แต่ปัญหาคือแบบลืมเปิด minimap อีกแล้ว <laughs> อัดคลิปทีไรนี่ลืมเปิด minimap อัดตลอด <laughs> เฮ้ยใสเลยทีเดียว เอ้าเพื่อนมาเกิดตรงนี้ แปลว่าเขาน่าจะย้ายมาตรงนี้แล้วล่ะ เจ๊เอ๋เจอไหม ไม่เจอ เห็นตรงนู้นไหม ไม่เห็นใครเลย ไปไหนกันหมด วิ่งไปไหนกันหมด นั่นไง ไอ้ไปดิครับ เนี่ย ยิงไกลได้อยู่ว่าผม ตัวปืนถือว่าค่อนข้างนิ่งเลยนะ แต่ว่าถามว่านิ่งขนาดไหนพี่ลิงว่า อืม นิ่งอยู่ในระยะที่คุมได้ มีแรงดีดไหน มีแรงดีดบ้าง แต่เล่นง่ายอยู่ครับผม โอ้โห ไม่ตายเลยนิดนึง อันนี้ ยังไงเอ่ย เขาเข้าบ้านหรือเปล่า เข้าบ้าน อ้าว ใครยิงรถ <laughs> รู้แต่ขอบคุณที่ยิงรถให้ เอ้า เดี๋ยวระเบิดก็เสร็จดีครับ อุ้ย ยังไง ยังไงรถถัง รถถังก็แตก ขอยัดช็อตหน่อย ยังไงเอ่ย ใส่ตัวนี้ไปนิดนึงลืมเอาออก <laughs> ก่อนหน้านี้ไปปั๊มเลเวลปืนมาลืมเอาออกตัวนี้ เออ เดี๋ยว ฮัลโหล มีคนไหมตรงนี้แน่นอน รู้สึกได้ มันต้องมีคนแหละ ใจเอ๋เพื่อนเข้าไปรับหน้าหน่อย เรียบร้อยครับเพื่อน เรียบร้อย ลาดไปหนึ่งช็อต ด้านนู้นตาย แปลว่าต้องมีคนเกิดตรงนู้น ยิงมา ออกซ้ายไหม ออกขวา ซ้ายแหละ อืม ซ้ายถูกต้องครับ หนึ่งจังหวะ ซ้ายหนึ่งคน ออกขวาก็มาอีกหนึ่งคน ก็ไม่เป็นไร สแกนไปหนึ่งที สแกนด้านหลังที่สอง ปื๊ด มียิงกันตรงนี้ ข้างหน้าต้องมีแน่นอน last shot ไปดีครับ สวยงาม <laughs> last อย่างเดียวเลยแล้วนะเราอะ <laughs> เกิดตรงไหน ไม่น่าอยู่ข้างหลัง น่าอยู่ข้างหน้านี้ เจ๊เอ๋ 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 โอเค ไม่เจอใคร ตรงนู้นมีคนเกิดหนึ่งคน ก็น่าจะออกด้านซ้าย สแกน minimap ข้างหน้ามีสามตัว แตกหนึ่งครับ จังหวะนี้ แตกสองโอเค เรียบร้อยเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย ส่งฮอกันไปก่อน เดี๋ยวโดน ยู เอ วี อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครยิงหลัง ใครยิงหลังอุ้ยยิงยิงละก็แตกไปดีครับอุ้ยไม่หนึ่งไม่หนึ่งเรียบร้อยครับ ขอบคุณ แต่กระสุนหมดแล้วตอนนี้ <laughs> ใช้จนกระสุนหมด ไม่เป็นไรชักปืนพกขึ้นมา นี่ดูเลเซอร์ปืนพกครับผม ปืนพก เจ สามห้าแปด ปรับเป็นสายเล็งยิงไกลเป็น sniper patch ล่าสุดนี้ปืนพกก็ดีมากเลยนะยิงหัวดอกเดียวตายนะ อืมถ้าเกิดว่าโดนหัวเนี่ย น่าจะตายเกือบๆทุกระยะเลยนะ ตอนนี้นะผม มาเด็ดแตกไปเด็ดเอ้ยเอ้ยออก <laughs> เล็งผิดด้านเนี่ย <laughs> โอ้น่าจะขยับซ้ายมาอีกนิดนึง ถ้าออกถ้าออกมาซ้ายไปหน่อยนี่น่าจะแตกละ แน่ โอ้โหโดน ฟาโล ใครบอกว่าฟาโลโดน nerf เนี่ย ถามจริง ชุดเดียวแตกอีกแล้วอะ คือมันมัน nerf ยิงระยะไกลก็จริงนะฟาโลอะแต่ระยะใกล้อะมันก็ยังโคตรโกงอยู่ดีอะคือแบบชุดเดียวหายอะคือระยะใกล้สู้ฟาโลไม่ได้อะ คิว คิว เก้า ก็สู้ยากมากเลยนะถ้าเกิดว่ากะจังหวะยิงไม่โดนอะ อืมมาดิครับสไลด์มาก็เสร็จไป ซี หนึ่ง คิว ยังไง วิ่งมาผ่านหน้าก็ตายไปสิครับอุ้ยปืนใครใครเล็งอืมก็เรียบร้อย ก็คร่าวๆประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิว lk24 แบบข้างต้น แล้วก็การเปิดเกมตัวใหม่ล่าสุด ถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยในการทำคลิปที่มีคุณภาพต่อมาเลยนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะผมก็ไปแล้วเจอกันคลิปหน้า ปิ๊บ